อ๋อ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  ไหนครับ ตีหาพ่อเหรอ จะตีกูทำไม เจ้าเจ้า
เอาเอากระดาษรักษาให้ผมหน่อย
ขอบคุณครับ เออ อาตมาไม่รู้ไม่ชี้ ไปละไม่อยู่ละ ชุบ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  โอ้โหยิงแม่นเหลือเกินคนคนนี้
มันเพิ่มเพื่อมันเพิ่มเพื่อนผมมาแล้ว
ไปบอกมันดิอย่ายิงเราดิ
อาร์ ยู เอส อะไรไม่ใช่นะ คนนี้คนนี้
แล้ววันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยเดี๋ยวฮะ เออเออมารับนะ
อ้าวไม่ได้ให้มีชีวิต พอนะ นี่สิพอ สี่สิบได้ไปแล้วก็ไปข้างล่างข้างล่างโอ๊ยข้างล่างไม่ไกลที่รู้แล้ว โอ้ยเด็กเหี้ยอะไร คนนั้นไหน นี่ยาย สามร้อยได้ปืน
สาวก็แม่กลับวันอาทิตย์ กลับวันจันทร์ให้เรียน
บ้าน
สาวสายหูกูรอยหินนี่ ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ ไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บไอ้จุ๊บ นายพลนี่มันยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ